สวัสดีครับ วันนี้ดูเรื่องฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชัน F U N C T I O N functions ฟังก์ชันเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่พิเศษนะครับ ไม่เหมือนความสัมพันธ์ปกติ ซึ่งความสัมพันธ์เนี่ยก็มาจากผลคูณคาร์ทีเชียนต่อๆกันมานะครับ จากผลคูณคาร์ทีเชียน ผลคูณคาร์ทีเชียนก็ต่อมาเป็นความสัมพันธ์ จากความสัมพันธ์ก็ต่อมาเป็นฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันระบุย่อยลงไปอีกนะครับ เช่นถ้าเรามีเซต A ที่มีสมาชิก หนึ่ง สอง สาม ครับ คั่นด้วยจุดคอมมานะครับ B เนี่ยมีสมาชิก สี่ ห้า ผลคูณคาร์ทีเชียนก็จะได้ หนึ่ง สี่ แล้วก็ หนึ่ง ห้า สอง สี่ สอง ห้า สาม สี่ แล้วก็ สาม ห้า จะจับคู่ทั้งหมดเลย อันนี้เราเรียกว่าผลคูณคาร์ทีเชียนนะครับ ผลคูณคาร์ทีเชียนก็จะเป็น A คูณ B แบบนี้นะครับ ก็จะได้เซตออกมาแบบนี้ พอเป็นความสัมพันธ์ก็จะมีเงื่อนไขเพิ่มเข้ามานิดนึง อาจจะมีการจับคู่แบบนี้ได้ เช่น หนึ่ง สอง แล้วก็ หนึ่ง สี่ อย่างนี้ก็ได้ยังถือว่าเป็นฟังก์ชัน อาจจะจับคู่แบบไหนก็ได้ครับ อาจจะมี สอง สี่ ด้วยก็ได้ แล้วแต่ แต่พอมาเป็นฟังก์ชันเนี่ย เขาบอกว่าสมาชิกตัวแรกเนี่ยไปจับคู่กับตัวหลังได้แค่ตัวเดียวเท่านั้น จะมีมา หนึ่ง สอง กับ หนึ่ง สี่ ไม่ได้นะครับ เขาบอกว่าฟังก์ชันเนี่ยเหมือนตู้โค้กที่ รู้แน่นอนว่าใส่เหรียญเข้าไปแล้วใส่เหรียญเข้าไปที่ช่องใส่เหรียญปุ๊บจะได้อะไรออกมาเมื่อกดเข้าไปแล้วก็จะได้อันนั้นออกมาแน่นอน แต่ความสัมพันธ์เนี่ยไม่แน่ เช่นใส่หนึ่งเข้าไปอาจจะได้สองออกมาก็ได้ หรือจะได้สี่ออกมาก็ได้ ไม่เหมือนฟังก์ชันนะครับ ก็นี่เป็นความหมายของฟังก์ชันโดยทั่วไปนะครับ มีการเช็คความเป็นฟังก์ชันด้วยอีกหลายแบบนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันคราวหน้า โอเค สวัสดีครับ